โอเคนะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะอยู่กับผมเบสคิมสันนะ เนื่องจากหายไปนานนะ ที่ไม่ได้ลงคลิปเนี่ยก็ผมไม่มีเวลาลงนั่นแหละ มาแล้ว ตอนนี้เนี่ย jojo Blox เนี่ยมีการอัปเดตย่อยเข้ามานะ คือการเพิ่ม Stand ใหม่มา สอง ตัวนะ ซึ่งเนี่ยตัวแรกคือ Weather Report ต่อไปเนี่ยก็ Echo Ultra โฟร์ นะ เดี๋ยวผมก็พามาดูเลยนะ เนี่ยกิจกรรมตรงนี้เนี่ยมาดูกิจกรรมตรงนี้ก่อนนะ คือมันจะคืออันนั้นอะเก็บ point ให้ครบห้าร้อย point แล้วก็ไปแลก Weather Report นะ เหมือน จี อี โอ เอช หรือว่าอะไรตัวที่ผ่านมาแล้วเหมือน จี โฟร์ ซี นี่แหละ เนี่ยต่อไปนะ Echo Ultra โฟร์ เนี่ยมันก็อยู่แถวนี้นะ เนี่ย Echo Ultra โฟร์ เนี่ยราคา เก้าสิบเก้า Robux ไม่สามารถซื้อเป็นเงินได้ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น Weather Report นะ เนี่ย Mystic นะ Mythical เนี่ยก็ไม่สามารถซื้อด้วยเงินได้เหมือนกันนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยระบบเทรดได้กลับมาแล้วนะ ซึ่งใครที่รอเทรดเนี่ยก็เทรดได้แล้วนะ หรือว่ารอซื้อขายเนี่ยแอดมินได้กลับระบบเทรดมาแล้วนะ เนื่องจากแต่ก่อนเนี่ยมีการบั๊กนั่นแหละ บั๊กปั๊ม M เกิดขึ้นแหละ เขาก็เลยเอาระบบเทรดออกก่อน ตอนนี้เนี่ยแอดมินได้ทำการแก้ไขหมดแล้วล่ะ น่านะ น่าจะทำการแก้ไขหมดแล้วล่ะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากแล้วล่ะ ซึ่งมันเพิ่มมาแค่ Stand ใหม่สองตัวแค่นี้เองนะ แล้วก็ระบบเทรด เดี๋ยวผมก็พามาดูแพ็คอันนี้นะ เนี่ย นี่แพ็ค Weather Report นะ เนี่ยพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะ ถ้าใครซื้ออย่างนี้มันจะคุ้มมากกว่านะ คุ้มกว่าที่จะไปซื้อตามร้านค้าในอันนี้นะ เนี่ยคุ้มกว่าที่ไปซื้อเองตามร้านค้าอันนี้นะ ส่วนคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอกราบลาท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ บายครับ